ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้า
มัน
อู้คืออะไร
ไม่ใช่อ่ะแบบเวลาฟังเขาไม่รู้ว่า คือได้ยินเสียงกลองแต่คือไม่รู้แบบ
เป็นอย่างนี้นะตึบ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 บอกบอกฉันสักครั้งว่าเธอทำได้อย่างไร ทุกครั้งที่ตึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่
ครูบอกว่าร้องกระชับไม่ใช่ร้องไม่ใช่ร้องเร็วอ่ะ
ใช่ไงให้สั้นยาว
สักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันอย่างไร ไรไรจบ บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่
เยี่ยม
ที่เรานั้นแรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี
เพลงเขาหล่อมาแล้ว
เคยรักเขากลัวมาย้วยตอนฮุกเพราะเขารู้สึกว่าเขาร้อง
อยู่ไว้
ทีไรแล้วมันแบบ
มันเป็น feel เข้าใจอ่ะ
พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะกลัวแบบกลัวถ้าเกิดร้องกระชับแบบ ร้องไปเถอะเออทำแบบเอาตอนนั้นตัดความกังวลทุกอย่างแล้วก็ ฉันมั่นใจกับทอง อ้าวเพลงพี่นี่
เหมือนเปิดเทปเลยอ่ะไม่ได้ชมตัวเอง
อ่ะพี่เล่น
เป็นอย่างเงี้ย ตึก โต๊ะ ตึก มันมันยากมันเป็นหกแปด ถ้ามันแบบ แล้วจะมีจังหวะง่ายคือแบบดิสโก้เอาไปใช้ทุกเพลงเลยที่แบบทุกกระเดือกตึบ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 โต๊ะตึบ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 โต๊ะตึบเออ มันใช้ได้หลายเพลงมาก อย่างเช่นเพลง น้ำตาสุดท้ายนะ คุกเข่าอะไร ฉันกำลังก็ร้องอ้อนวอนเธออย่าไปไม่ไม่ใช่สามชาติ ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลง กอดขาเธอเอาไว้เมื่อต้องต้องจากกัน แล้วอย่างเงี้ยตึกตึกตึกโต๊ะตึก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  โต๊ะตึก ตึกตัวโต๊ะตึกตึก อันแรกทีเดียวใช่ไหมแล้วก็สองทีโป๊ะ เปิดเออ เป็นเร็ว ออกไปเดินเล่นตรงนั้น เอาไป ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไป
ทิ้งตัวลงกอดขาเธอเอาไว้เพราะต้อง
นั่นแหละ
เธอก็อย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าทนมันหมดใจ
โอ้ย
เป็นเร็วมากเลยนะก็เป็นเร็วมาก
เก่งนะ
ฮะ
เก่งนะคือแบบมันร้องไปแล้วมัน
ใช่
จบไปด้วย แต่งเพลงให้พี่หมวยเร็ว
ได้
เดี๋ยวแต่งให้
เอาคีย์นี้แล้วกันมุกจะได้ ฟังมันจะจบแล้ว
ทำไมอ่ะจบแล้วทำไม ใครร้องอ่ะ
นั่นแหละเยี่ยม เพลงร้องอ่ะ ลึกลงเท่าไรก็ยังมืดมนค้นไปเท่าไรก็ยังสับสน ส่วนลึกในใจคน ใครจะรู้จริง เนี่ย ดีมากเลย แล้วจังหวะธรรมดาได้ยังตึกตึกเตาะอะไร ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ตึก เตาะ ตึกตึก อันนี้มันจังหวะถูก เออ ก็เพลงช้า หายใจ สุดท้าย ได้หมดไป ใน ตอนนี้ มันเจ็บจนเกินรับไว้ หัวใจ จงหลับไหล ไป เสียที ผิดที่ฉันมุกเป็นเร็วมากเลยเราสอนเพื่อเราเป็นเดือนๆเลย ลองคิดถึงน้ำหนักดู คะแนนต้องดังนิดนึง ตะดังไป เออ มองตาก็มีความหมาย นะ มันผิดที่ฉันยอมไม่ยกใจ มันผิดที่ฉันยอมให้เธอ เก็บไว้ ผิด ตรงที่ไว้ใจ
ไอ้เพลงอื่นเพลงอื่นจะร้องเนี่ย
รู้สึกภูมิใจอ่ะ ลองเอาจังหวะนี้ไหมตึกตะเตาะตึกตึกเตาะอะไรนะ เอ็มไม่เล่น เตาะตึก นั่นแหละ
โปะตึกโปะตึกตึกโปะ
นั่นแหละ รู้ไหมว่ามันดียังไง รู้ไหมว่าสุขใจเพียงใด
ตึกตึกโป๊ะตึก ตึกโป๊ะ
รู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆ
ตึกตึกโป๊ะตึก ตึกโป๊ะ
ตึกตึกเตาะตึกตึกเตาะ เออ รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงอันนี้จะยากหน่อย ถ้าเล่นจังหวะแรกก็เล่นได้ทุกเพลงละ เท่าไร นั่นแหละ เธอทั้งนั้นแล้วก็ฝึกปีนึงอะ โหดเลยอะจริง ถ้าเร็วขนาดนี้ มันเล่นยากมากเลยนะ ตั้งแต่ได้เจอเธอ โลกที่เคยมองดูซึมเศร้า โลกที่มีแต่ความว่างเปล่าฟ้าครึ้มในวันเศร้าๆคิดว่าจะมีวัน นี้ได้ ตั้งแต่ได้เจอเธอ
ลูกเจ็บมือไหมลูกเบา
ส่งส่งตึบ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 สวรรค์มันจะมีลูกส่งทุกเพลงเลยนะ จะเป็นตี snare กับเดือของกันตึบค่อยๆไล่ขึ้นมา ไม่ไล่น้ำหนักขึ้นมาแต่ตีที่เดิม อันนั้นดังไปเอาเริ่มจากเบามากตึง แล้วก็ดังเดินห้าทีอ่ะทำให้มันพอดีกัน
อย่าเลยพี่อย่าส่งเลย
อ่ะ ให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ ตั้งแต่ได้เจอเธอ ส่ง ขอบคุณสวงสวรรค์ ให้เราได้เจอกันขอบคุณคนบนนั้นที่ทำให้ฉัน
ขอบคุณทุกเรื่องราว
ที่รัก
รัก
โอ้ยไม่ลุกไปลุกเอาอีก
จากไปในแสงดวงดาว
เป็นจังหวะนี้แต่ว่าเร็วกว่านี้ตึกตึกเตาะตึกตึกเตาะตึกตึกเตาะตึก
อย่าเลย
เอ้ยเออ เยี่ยม
ถึงบอก
ปั๊บปั๊บปั๊บ yes so ไปได้ปั๊บปั๊บปั๊บ
ตึกโป๊ะ
อะไรอะไรอะไรบทอะไรเนี่ย
กิน วางไว้เลย
เล่นดิ
เล่นมาเล่นจังหวะเล่นมา
จบมานานจะกี่ครั้ง
โต๊ะ
ความรักพังสลาย
โอ้ น่ะโต๊ะ มันยังผิดอยู่ตึกโต๊ะตึกตึก
มีเรื่องราวมากมาย
โต๊ะนั่นแหละ
ตึกโต๊ะตึก